อร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันที่ครัวอิ่มอร่อยแล้วนะคะ วันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะชวนเพื่อนๆมาทำขนมกล้วยสาคูกันนะคะ ขนมกล้วยสาคูอีกเมนูหนึ่งที่วัตถุดิบหาง่ายๆ ภายในรั้วบ้านของเรา เราไปลงมือทำได้ดูส่วนผสมไปพร้อมกันเลยนะคะ เราจะใช้สาคูเม็ดนี่นะคะ ล้างน้ำออกนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดสักหนึ่งรอบ ล้างเสร็จแล้วเราก็จะแช่ทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีนะคะ พอได้ครบเวลา10 นาทีเราก็เทเอาน้ำออก ทิ้งไว้ปล่อยให้สาคูสะเด็ดน้ำอยู่อย่างนี้ก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้กล้วยน้ำว้าประมาณ6 ลูกนะคะ งอมพอดีไม่งอมมากจนเกินไปนะคะ เราก็จะบี้เราจะไม่บี้ให้ละเอียดนะคะ พอให้มีชิ้นติดมั่งนะคะ เราก็จะผสมเลยนะคะ ใส่เกลือป่นไปครึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ หวานมากหวานน้อยก็ลดปริมาณลงนะคะ แล้วแต่ชอบ แล้วตามด้วยแป้งมันนะคะ แป้งมันใส่ลงไป แป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียว ก็คลุกเคล้า เสร็จแล้วเราก็ใส่มะพร้าวขูดมือลงไปนะคะ มะพร้าวทึ่นทึกนะคะ ตามด้วยหัวกะทิลงไป ใส่สาคูที่เตรียมไว้ลงไป เราจะใช้ถาดแบบกลมนะคะ พิมพ์แบบกลม ความกว้างประมาณ7 นิ้วนะคะ เราใช้2 ใบนะคะ เราก็จะเอาน้ำมันนะคะ น้ำมันพืชมาทา เพื่อขนมเราจะได้ไม่ติดพิมพ์นะคะ ทาให้รอบถาดทาให้หมดเลยนะคะ แล้วเราก็ตักขนมเราลงพิมพ์ก่อนตักลงพิมพ์เราก็คนขนมของเราก่อนนะคะ เราก็เกลี่ยหน้าขนมของเราให้เนียนนะคะเนียน เสร็จแล้วเราก็ตั้งหม้อน้ำเดือดไว้รอเอาขนมของเราขึ้นนึ่งเลยนะคะ ก็อย่าลืมเช็ดฝาหม้อนึ่งทุกครั้งนะคะเผื่อไอน้ำจะได้ไม่หยดลงขนมนะคะเราเช็ดฝาหม้อแล้วก็ปิด เดี๋ยวจะทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีหรือจนกว่าขนมจะสุกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะ ตอนนี้เราก็มาเช็คดูกันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาเช็คดูว่าสุกหรือยังเราก็ช้อนจิ้มไปสุกแล้วเราก็ยกลงมาเลยนะคะสุกแล้วเราก็ยกลงมาเลยเราปล่อยให้เย็นสักพักนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามะพร้าวขูดนะคะขูดด้วยมือแมวนี่มะพร้าวทึ่นทึกขูดแมงมือแมว เราจะไปนึ่ง5 นาทีนะคะ เราจะนึ่ง5 นาทีเดี๋ยวเราจะเอามาโรยหน้าขนมกันนะคะ เราก็นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาเทใส่ถาดไว้ ร้อนเลยร้อน โรยเกลือลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆโรยนิดหน่อยเดี๋ยวจะเค็ม เราก็มาตัดกันนะคะเพื่อนๆ ตัดเสร็จแล้วเราก็มาคลุกมะพร้าวนะคะลงคลุกมะพร้าวเอ้ยมากน้อยก็แล้วแต่ชอบคลุกไปเลยนะคะ คลุกไปเลยเสร็จเรียบร้อยหน้าตาน่ากินมากเพื่อนๆขนมกล้วยสาคูนะคะน่ากินน่ากินมากน่าทานมากเราลองมาชิมกันว่าจะอร่อยอย่างหน้าตาไหมคะ ลองสักคำก่อนนะคะเพื่อนๆ คืนเข้าไปในปากทีเดียวหมดเลยอร่อยมากอร่อยจริงๆมะพร้าว มันมันมากกล้วยหอมหอมหวาน บอกได้คำเดียวว่าอร่อยเวอร์เมนูนี้อย่าลืมเอาไปทำกินกันนะคะเพื่อนๆเป็นเมนูที่ง่ายๆต้นทุนก็ต่ำ วัตถุดิบก็หาง่ายมากกล้วยข้างบ้านมะพร้าวข้างบ้าน น้ำตาลซื้อนิดหน่อยแค่นั้นก็อร่อยเวอร์แล้วถ้าชอบเมนูนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดคลิปหน้าครัวอิ่มอร่อยมีเมนูเด็ดๆอะไรแบ่งปันสู่กันทำกินนะคะเมนูนี้วันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะแล้วเจอคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย